สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับ ที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นเกมระหว่างดิฌงพบกับแรนเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับนี่เป็นการโคจรมาพบกันของทีมอันดับ 1 และอันดับ 20 นะครับหัวท้ายเจอกันนะครับหลังจากออกสตาร์ทไปแล้ว 6 เกมนะครับปรากฏว่าเจ้าถิ่นยังไม่ชนะใครเลยแพ้ถึง 5 เกมนะครับตอนนี้มี 1 คะแนนเท่านั้นเกมรุกน่าเป็นห่วงครับเพิ่งเจาะตะข่ายคู่แข่งได้แค่ 3 ลูกเท่านั้นนะครับส่วน ประตูที่เสียไปเนี่ยโดนไปแล้ว 13 ตุงนะครับสวนทางกับแรนนะครับที่ฤดูกาลนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับพวกเขาคือทีมที่มีแต้มเหนือเปแอชเชนะครับตอนนี้นำหน้าเปแอชเชนะครับทีมแชมป์เก่าอยู่ 2 คะแนนจำเป็นต้องชนะต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแรนเพื่อหวังที่จะมีลุ้นในบั้นปลายนะครับ 6 เกมที่ผ่านมายังแพ้ใครไม่เป็นนะครับชนะไป 4 เสมอ 2 เกมรุกยิงกระจายนะครับตอนนี้เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดในลีกครับมากกว่าเปแอชเชด้วยนะครับซัดไปแล้ว 14 ลูกเกมรับเหนียวแน่นเสียแค่ 7 ประตูเท่านั้น ถือว่าความพร้อมค่อนข้างจะลงตัวด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้ง2ทีมจะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นดิฌงอาจจะโนเนมนิดนึงนะครับก็ต้องพึ่งไปที่เอริกเอดิมเบ้นะครับที่กระทุ้งไปแล้ว1ประตูนะครับในขณะที่เบอร์ซานเซลีน่านะครับที่ทำ2แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ก็พร้อมจะลงปั้นเกมกลางสนามในขณะที่กองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นออริยองแชตเลอร์นะครับที่เพิ่งกดไปได้แค่1ประตูเท่านั้นไปดูฝั่งแรนกันหน่อยครับนี่คือทีมจ่าฝูงอย่างที่เรียนครับว่า ฤดูกาลนี้ร้อนแรงนะครับ คาดว่าขุมกำลังยังเป็นตัวหลักๆทั้งหมดนะครับ ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าเอดูอาโด คามาเวนกานะครับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยฮอตจริงๆครับเพิ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสด้วยครับคาดว่าเกมนี้มีลุ้นลงสนามนะครับอย่างต่อเนื่องเลยหลังจากทำแล้ว1ประตู1แอสซิสต์นะครับในขณะที่ตัวอื่นครับทางด้านของเซฮูกิราซี่นะครับที่กดไปแล้ว3ประตูนี้จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับกองหลังจอมพังตะข่ายครับอย่างอาเดียนทัฟเฟิร์ดนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนาม ในขณะที่ตัวอื่นนะครับสตีเฟนแอนซองซี่ที่ได้ประเดิมเกมทีมชาติเป็นตัวจริงในนัดล่าสุดนะครับวันนี้ก็พร้อมลงเช่นเดียวกันนะครับยังมีดาเมียนดาซินวาด้วยนะครับที่ฤดูกาลนี้กดไปแล้ว2ประตูก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันอาวุธหลากหลายนะครับสำหรับทัพของแรนนะครับนักเตะหลายๆคนช่วยกันยิงประตูได้อย่างค่อนข้างจะครบทีมเลยทีเดียวนะครับดูแล้วนะครับจุดนี้นะครับน่าจะเป็นจุดแข็งของแรนเลยนะครับจะเล่นแบบมั่นใจนะครับในขณะที่ดิฌงเนี่ยตอนนี้ยังควานหาชัยชนะไม่เจอความมั่นใจเนี่ยแทบไม่เหลือเลยนะครับถึงแม้ว่ามีช่วงเบรกทีมชาติเข้ามาแต่ทางด้านกุนซืออย่างสเตฟานจาบอตเนี่ยยังคงต้องปวดหัวต่อไปนะครับเนื่องจากลูกทีมเล่นไม่เอาอ่าวเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามครับคู่นี้เจอกันทีไรที่บ้านดิฌงเนี่ยแรนมีปัญหามาโดยตลอดนะครับแรนมักจะ เอาชื่อไปทิ้งที่ถิ่นของดิฌงนะครับ โดยเฉพาะ3นัดหลังสุดครับแรนไปเยือนดิฌงปรากฏว่าแรนแพ้ทั้ง3เกมเลยครับนี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับเจอกันสถานการณ์ณปัจจุบัน2ทีมนี้ฟอร์มแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเชื่อว่าแรนจะลบสถิติเดิมๆลงได้ในเกมนี้นะครับเรท ของเกมนี้นะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยแรนดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแรนจะทำได้ครับ ฟันธงดิฌงแพ้แรน1-3 ไปตอนที่คู่ที่2นะครับเวลาตี 2ตรงในศึกลีกเอิงเป็นเกมระหว่างนีมส์พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ฤดูกาลนี้นะครับทั้ง2ทีมผลงานถือว่าไม่เลวด้วยกันทั้งคู่นะครับถึงแม้ว่าทางด้านเปแอสเชเนี่ยจะสะดุดไปบ้างนะครับในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล หลังเตะไป6เกมนะครับเปแอสเชตอนนี้อยู่อันดับ4ของตารางมี12คะแนนตามหลังจ่าฝูงนะครับ2คะแนนเท่านั้นวันนี้มีโอกาสนะครับถ้าหากชนะได้และผลระหว่างแรนเนี่ยเป็นใจพวกเขามีสิทธิ์กลับขึ้นไปทวงจ่าฝูงทันทีนะครับ เปแอสเชชนะไป4เกมครับในฤดูกาลนี้หลุดแพ้ไป2เกมยิงไปแล้ว12ประตูเสีย3ลูกนะครับ อย่างไรก็ตามครับใน4เกมหลังสุดเนี่ยกลับมาเข้าฝักแล้วนะครับหลังจากแพ้2เกมแรกหลังจากนั้นก็เก็บ12คะแนนเต็มจากการชนะเม็ด 1-0 ชนะนีส 3-0 นะครับชนะแรง 2-0 และเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มอองเช่อีก 6-1 ก่อนจะเบรกทีมชาติไป2สัปดาห์นะครับ วันนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่านักเตะตัวหลักๆที่ไปรับใช้ชาติเนี่ยจะได้ลงสนามกันครบครันหรือเปล่านะครับเนื่องจากทางด้านของโทมัสทูเคิลอาจจะเลือก rotation นักเตะในบางตำแหน่งนะครับ ทางด้านอังเคิลดิมาเรียครับคาดว่าจะได้ลงสนามนะครับเช่นเดียวกับเมาโรอิกาดีนะครับในขณะที่เนย์มาร์ครับคาดว่าวันนี้อาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองไปก่อนครับ รวมถึงคิลิอันเอ็มบัปเป้นะครับแต่เชื่อว่าจะได้ลงในครึ่งหลังในขณะที่ทางด้านของมาโกแวรัตติครับมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับเช่นเดียวกับอีดิซ่ากานาเกข้างหลังยังมีเพสเนลเคมเบมเบ้นะครับที่ติดทีมชาติแต่โดนพักในเกมล่าสุดนะครับวันนี้คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวหลักเหมือนเดิม ไปดูทางฝั่งของนีมเจ้าบ้านหน่อยนะครับ แน่นอนครับว่านีมชุดนี้ความหวังฝากไว้ที่นักเตะชาวแอลจีเรียนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างซินาดินเฟอัตนะครับซึ่งร้อนแรงจริงๆนะครับมีส่วนร่วมกับการทำ5ประตูนะครับทั้งการยิงเอง3ลูกและแอสซิสต์อีก2นะครับซึ่งขาดไม่ได้เลยทีเดียวครับสำหรับนีม ดูแล้วครับวันนี้จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับโดยมี ตัวสำคัญอย่าง ไบเกอร์ไมลิงนะครับซึ่งทำไปแล้ว2แอสซิสต์เช่นเดียวกันครับออกสตาร์ทเป็นกองกลางคู่หูนะครับนอกจากนี้ครับยังมีกองหน้าอย่างเควินดังกี้นะครับที่กดไปแล้ว1ประตูกับ1แอสซิสต์ครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกัน นีมเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กสูงเลยทีเดียวนะครับพวกเขาเล่นกันช่วยกันรุกช่วยกันรับนะครับโดยมีซินเนดินเฟอาร์ตเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกในขณะที่ทางด้านของเฟอาร์ตนี้ได้พักมาเต็มๆครับในช่วงเบรกทีมชาติดูแล้วเกมนี้ฟิตเต็มที่แน่นอนครับพร้อมที่จะเฝ้าบ้านนะครับรับมือกับเปแอสเชอย่างไรก็ตามครับเจอเปแอสเชทีไรเนี่ยนีมเละไม่เป็นท่ามาโดยตลอดนะครับ4นัดหลังสุดนะครับที่เจอกันปรากฏว่าเปแอสเชยิงไม่ต่ำกว่านัดละ2ลูกมาโดยตลอดครับมักจะโดน 3-0 มาเป็นประจำนะครับสำหรับนีมอย่างไรก็ตามครับเปแอสเชเนี่ยมีผู้เล่นหลายคนที่ค่อนข้างเหนื่อยล้าจากการเดินทางจากทีมชาติครับเชื่อว่าเกมนี้หากชนะไม่น่าเกิน2ประตูฟันธงนีมแพ้เปแอสเช1-2